สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยไทยLOTTOทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะนำเสนอ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ2สูตรนะครับ เข้า2ตัวล่างตรง8งวดติดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับขอฝากคำเตือนก่อน เหมือนทุกครั้งนะครับ สูตรที่นำมาแบ่งปันเกิดจากการคำนวณย้อนหลังทางสถิติเพื่อหาความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณี สูตรมีเข้าและหลุดได้เสมอ ไม่มีใครทราบผลรางวัลที่แน่นอนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีจากช่องหวยไทยLOTTO ครับก็ฟังคำเตือนกันเสร็จแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ มาครับมารับชมคลิปกันครับ อันนี้เป็นสูตร จากงวดที่แล้วนะครับ คือไม่ได้นำเสนอไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับสูตรมีหลายสูตรนะครับอยู่ ที่เราจะเลือกใช้งาน หรือไม่นะครับ สูตรเดินต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจะเดินต่อไปได้หรือไม่นั้นไม่มีใครทราบนะครับ สูตรทั้งสองสูตรนะครับจะเริ่มเข้าพร้อมกันตั้งแต่งวดวันที่1สิงหาคมนะครับ2564สูตรที่1คือหลัก10นะครับจะเข้าที่หลัก10นะครับสูตรที่2เข้าที่หลักหน่วย สูตรที่1นะครับ ได้เลข6นะครับ สูตรที่2ได้เลข9นำมาจับ2ตัวตรงนะครับได้6 9นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก6 9นะครับ ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1ได้2สูตรที่2ได้3นะครับนำมาจับ2ตัวนะครับได้2 3ผลรางวัลออก2 3นะครับ ถูกเป็นงวดที่2งวดต่อมานะครับ สูตรที่1ได้7สูตรที่2ได้9จับ2ตัวได้7 9นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก7 9นะครับ ถูก2ตัวล่างตรงเป็นงวดที่3นะครับ งวดต่อมานะครับ หลัก10ได้9หลักหน่วยได้0นะครับคือสูตรที่1และสูตรที่2นะครับ จับคู่ได้90ผลรางวัล2ตัวล่างออก90นะครับ เข้าไปงวดที่ 4 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรหลัก10ได้8สูตรหลักหน่วยได้3ครับผลรางวัลออก83ครับ จับคู่ได้83นะครับขออภัยนะครับผลรางวัลออก83เข้าไปงวดที่ 5 นะครับ งวดต่อมานะครับหลัก10คำนวณได้3หลักหน่วยคำนวณได้8นะครับผลรางวัลออก38จับคู่ได้38นะครับออก38นะครับ ขออภัยนะครับงงเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆดูตามไปนะครับ สูตรที่1นะครับหลัก10คำนวณได้9สูตรที่2หลักหน่วยนะครับคำนวณได้5จับคู่ได้95นะครับผลรางวัลออก2ตัวล่างออก95นะครับ เข้าไปงวดที่7นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1นะครับหลัก10คำนวณได้5สูตรที่2หลักหน่วยคำนวณได้7นะครับ จับคู่ได้57ผลรางวัลออก57นะครับ เข้าไปงวดที่8นะครับ สูตรก็เดินมาต่อเนื่องนะครับแต่งวดต่อไปจะเดินต่ออีกหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ สูตรมีหลายสูตรนะครับ ทางช่องมีเพียง นำแนวทางมาเสนอเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับ มาดูงวดวันที่1ธันวาคม2564นะครับสูตรที่1นะครับเข้ามา10ล่าง8งวดติดนะครับ แต่เราให้เน้นวิ่งนะครับ เน้นวิ่งล่างนะครับ สูตรที่1นะครับเราจะใช้หลักหมื่นนะครับบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้ง เราใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่1หนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่2หนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2หนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่1หนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่2หนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกด้วย3คงที่นะครับ จากสูตรเราจะได้3บวก2เป็น5 5บวก8เป็น13 13บวก4เป็น17 17บวก1เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก5เป็น27 27บวก3คงที่เป็น30นะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับคือเลข0สูตรที่1นะครับเราได้0นะครับ สูตรที่2นะครับ เข้าหน่วยล่างมา ประมาณ10งวดนะครับ แต่เริ่มเข้าพร้อมกันตั้งแต่งวดที่8นะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักแสนบวกกัน7ครั้งนะครับ แล้วบวกด้วยหลักร้อยบน1ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่าง2ครั้ง บวกด้วยหลัก หน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง บวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง บวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่2 1ครั้ง และบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับและบวกด้วย6คงที่ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก่อนนะครับ0บวกกัน7ครั้งได้0 7บวก7เป็น14ใช้4 1บวกกัน3ครั้งได้3 8บวกกัน2ครั้งได้16ใช้6 5บวกกัน3ครั้งได้15ใช้5จากสูตรเราจะได้0บวก7เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก6เป็น20 20บวก4เป็น24 24บวก5เป็น29 29บวก6คงที่เป็น35นะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยคือเลข5นะครับ เราก็จะได้ วิ่งล่าง2ตัวนะครับ2สูตรนะครับวิ่งล่างตัวเดียว2สูตรนะครับ ประจำหลัก10คือเลข0นะครับ หลักหน่วยคือเลข5นำมาจับคู่นะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็นำไปซื้อลอตเตอรี่ไว้กันนะครับ แนวทางทุกแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับไม่มีใครทราบว่าผลรางวัลจะออกอะไร โปรดตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับชอบสูตรไหนเลือกสูตรนั้นนะครับ ย้ำเตือนอยู่ทุกคลิปนะครับ สูตรมีเป็นร้อยเป็นพันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกนำสูตรที่ถูกต้องมาใช้ต่อได้ไหมนะครับ สูตรเป็นเพียง ข้อมูลให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์ ตัดสินใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ